สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่เบนซ์ก็จะพามาทำสนูว่าวนะครับ จากเส้นพลาสติกนะครับผม ที่ใช้สานตะกร้านะครับ แล้วก็มาบอกวิธีการแก้ไขนะครับ เวลาเราซื้อมานะครับ ส่วนมากมันจะใช้ไม่ได้นะครับ เสียงไม่เพราะนะครับ อ่าวันนี้มีวิธีแก้นะครับ แล้วก็วิธีทำในการทำสนูว่าวนะครับผม แบบง่ายนะครับทำอย่างไรเรามาดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผม ต้องมีเส้นพลาสติกนะครับ อุปกรณ์นะครับผม เส้นพลาสติกนะครับ กรรไกรนะครับผม มีไฟแช็กนะครับ แล้วก็มีกาว แล้วก็มีเชือกนะครับผม เป็นเชือกไนล่อนนะครับ ตัวนี้พี่เบนซ์ใช้เบอร์เก้านะครับผม อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า พี่เบนซ์ก็ได้ทำการตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการเชือกเข่าสนูว่าวขาดนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า สองตัวนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนเชือกนะครับ เชือกพี่เบนซ์ก็จะใช้ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นที่เก็บที่ว่าเราพับหัวสนูว่าวนะครับ ใช้หมุนแทนหัวนะครับ และอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะใช้ทำเป็นเคาสนูว่าวนะครับ จะสั้นลงมาหน่อย แล้วก็เป็นเส้นสนูว่าวนะครับ ที่จะทำให้เกิดเสียง โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราก็มาทำการพับหัวนะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาที่เราพับเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า เอามาใส่ อ่า แบบนี้นะครับ อืม พับเหมือนกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ พับเหมือนกันนะครับ เน้นนะครับ เอาไปคนละฝั่งนะครับ สมมติว่าฝั่งนี้เราไปด้านนี้เนาะ อีกฝั่งนี้พับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ พับไปอีกด้านหนึ่ง แบบนี้นะครับ พับไปอีกด้านหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมอ่า แบบนี้นะครับ ก็มาใส่ อ่า ทีนี้นะครับเรามาทำเขาว่าวนะครับเขาสนูว่าวนะครับ อ่า เอาเอามาสองเส้นนะครับ เอามาสองเส้น อ่า มัดไปเลยนะครับ อ่าทำตาม ทำไปพร้อมๆกันนะครับ ง่ายๆนะครับผม อ่ะแบบนี้นะครับ ใช้ไฟแช็กนะครับ จุด หรือว่ากรรไกรก็ได้นะครับอ่ะเอากรรไกร อ่ะเราก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ทำสองอันนะครับ ไม่ต้องยาวมากก็ได้นะครับ กะว่ามันพอดีนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ ไฟแช็กจุดอีกทีหนึ่ง ทำการลนนะครับ เพราะว่า เชือกตัวนี้นะครับมันจะ ลื่นนะครับ อ่ะเสร็จแล้วสองตัวนะครับพี่เบนซ์ทำไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ทำคาสโนวาเสร็จแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราก็พับหัวนะพับหัว เราก็มาใส่ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปข้างใน อ่ะเราก็เอา เคราที่เราทำเมื่อกี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อืม ประมาณนี้เราก็ใช้เชือกนะครับ เดี๋ยว ทำไมเชือกเยอะ อ่ะประมาณนี้นะครับ เราก็ พันไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พี่เบนซ์ก็จะใช้ กาวร้อนนะครับ หยอด ลองติดมือนะครับ หยอดนิดนึง อพอติดออกก่อน เดี๋ยวมันจะติดมือเรานะครับ แล้วก็ หยอด ให้ทั่วเลยนะครับ ไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ อืมนะครับ ประมาณนี้นะครับทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่ะ เฮ้ยติดมือเกือบไปแล้วนะครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว อ่ะได้แล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับค่อยใช้กรรไกรตัดนะครับมันจะ เชือกตัวนี้มันจะแข็งนะครับมันก็จะตัดง่ายนะครับ ยังไม่แข็ง รอให้มันแข็งค่อยตัดอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราก็จะใช้เชือกที่ว่าเราจะใช้ทำ เส้นเสียงสนูว่าวนะครับ ไม่รู้ท่านอื่นเขาเรียกว่าอะไรนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาแยกนะครับ ทำการแยกให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับแล้วก็ดึง อ่ะทำไปพร้อมๆกันครับผมค่อยๆดึงทีละนิด อ่ะประมาณนี้ครับ ถ้าเส้นใหญ่จะทำง่ายนะครับเส้นเล็กก็ทำยากนิดนึงนะครับ อ่าเราก็จะได้มาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ พี่เบนก็จะใช้ ข้างละสองเส้นนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ กาวร้อนก่อนนะครับเดี๋ยวหก กาวร้อนกาวร้อนไม่ได้ใช้แล้วนะครับเก็บไว้เลยนะครับ เก็บไว้เลย กาวร้อนไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อ่า เราก็จะได้แบบนี้มาสองเส้นนะครับ อืมทำการ ยืดสายให้มันไม่ไม่พันกัน ยืดออก ยืดออก อ่านี่นะครับก็ได้เชือกมาแบบนี้นะครับเราก็สอดเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็ดึงให้มันเท่ากันนะครับ มันก็จะได้ทั้งหมดสี่เส้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็ดึงเชือกให้ตึงนะครับดึงเชือกให้ตึง แล้วก็เอาส่วนปลายนะครับ สอดเข้าไปตรงกลางนะครับ สอดเข้าด้านหลังนะครับด้านด้านนี้นะครับแล้วก็ดึงเข้ามาข้างใน แบบนี้นะครับ ดึงให้มันตึงนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่ยาก อ่ะมันก็ จะได้มา ประมาณนี้นะครับอ่ะมันก็อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ก็เข่าสนูว่าวนะครับมันก็ขยับได้นะครับถ้ามันไม่กึ่งกลางนะครับ ขยับได้นะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อย ลองมาทดสอบเสียง อ่ะดังนะครับ วิธีแก้นะครับวิธีแก้นะครับซื้อมาแล้วทำมันไม่ดัง เดี๋ยวพี่เบนซ์จะไปแกว่งนะครับ ไปทดสอบดูว่ามันดังหรือเปล่าถ้าไม่ดังเดี๋ยวจะบอกวิธีแก้นะครับ แก้ยังไงนะครับให้มันดังนะครับ อ่ะเดี๋ยวโอเคพี่เบนซ์ขออนุญาตนะครับ ใส่คันสนูว่าวนะครับ ตัวนี้คันสนูว่าวนะครับพี่เบนซ์ใช้ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับเราจะใช้ขนาดไหนก็ได้นะครับ สัดส่วนวิธีการวัดสายสนูว่าวนะครับสายเปิ้ลตัวนี้นะครับ ก็เกินครึ่งหนึ่งของคันสนูว่าวนะครับ เกินเล็กหน่อยนิดนึงก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับวิธี ง่ายๆนะครับ นี่ ง่ายๆ เอาจัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ อ่ะเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองดูนะครับผม ทุกคนเรามาทดลองสนูว่าวนะครับ มันจะดังหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้รถไปก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทดลองสนูว่าวนะครับ จะดังหรือเปล่านะครับ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาฟังกันเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีหลบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาบอกวิธีแก้นะครับผม ไปดูกันเลย อันนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้ไปทดลองสนูว่าวมาแล้ว มันก็จะมีหลบนิดนึงนะครับ แต่เสียงโอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเราขัดนะครับ เพิ่มเสียง เพิ่มเสียง ใน ว่าวสายอ่อนนะครับถ้าเราขัดให้มันบางลงนะครับ มันก็จะ ดังแบบดังแรงไปเลยนะครับผม เป็น เป็นลมแบบลมนรกนะครับ โอเค ก็จะมาบอกวิธีแก้นะครับ ใช้ไฟแช็กนะครับ ใช้ไฟแช็กเท่านั้นนะครับ อย่าใช้ไฟอย่างอื่น เดี๋ยวมันเปื่อยมัน ขาดนะครับ ให้ใช้ไฟแช็กนะครับ อ่า อ่า เราก็ลนไปเลยนะครับ ลนใบนะครับ ลนให้มันผ่านนะครับ อย่า ปล่อยนานนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะขาดมันจะยุ่ยเอา โอเค มาเริ่มกันเลย ทำแบบนี้นะครับ สองด้านเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สนูว่าวเราก็จะแข็งขึ้นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ ยังอุ่นๆอยู่ เดี๋ยวรอให้มันแข็งอีกนิดนึงนะครับ เราก็เอาอีกรอบหนึ่ง ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันเย็นก่อน ยังร้อนอยู่ น่าจะได้แล้วนะครับ ถ้าเราขัดอย่างที่เบนซ์พี่เบนซ์บอกนะครับ มันก็จะดัง แบบเหมือนเราแกว่งแรงๆนะครับ แกว่งช้าๆนะครับ มันจะเพราะนะครับผม ถ้าเราขัดนะครับ แต่ถ้าเป็นพลาสติกที่ว่ามันมันบางๆนะครับ เสียงมันจะเพราะกว่านะครับ แต่ว่าแผ่นหนามันจะดังแรงกว่านะครับ อ่ะอีกรอบหนึ่งครับ สองด้าน เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ทันหรือเปล่า ดูทันหรือเปล่า พี่เบนไม่ได้มองกล้องเลย พี่เบนมอง มองอันนี้กลัวมันจะยุ่ยมันจะขาด อ่ะยังร้อนอยู่ ให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวพี่เบนขออนุญาตตึงนะครับ อ่า เพราะว่าเราซื้อมานะครับ ซื้อมาเวลามันโดนลมนะครับ มันจะไม่ค่อยหมุน มันจะหลบลม แต่ทีนี้พอเราทำแบบนี้นะครับ มันจะหมุนแบบนี้นะครับ โดนลมนิดเดียวมันก็หมุน เราไปฟังกันดูนะครับ เรามาลองฟังเสียงกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่แก้แล้วเมื่อกี้นะครับ อ่า จะแต่งเสียงให้มันเสียงดีกว่านี้เราก็เพิ่มหัวนะครับ ก็ดูว่าพอดีหรือเปล่านะครับอ่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์นะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย